สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะ ขณะนี้เราก็อยู่กันนะบริเวณชั้นหนึ่งของศูนย์การค้า JJMall จตุจักรติดแอร์เช่นเคยค่ะ วันนี้ต้องขอบอกเลยว่าเอาใจคุณสุภาพบุรุษนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่กันแล้วนะคะ ร้านไทยมะลิบูนะที่ห้อง เอฟ สองศูนย์สอง ค่ะ ที่ร้านนะก็มีชุดผ้าฝ้ายใส่ลำลองแล้วก็ใส่สบายเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในร้านนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมสินค้าในร้านหน่อยนะคะ แล้วก็รบกวนพี่ช่วยแนะนำสินค้าภายในร้านหน่อยว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะ
ได้ค่ะ
โอเค เริ่มจากตรงนี้เลยไหม อันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายอะค่ะ เป็นทรงของผู้หญิงใส่
อ๋อ มีมีผู้หญิงด้วย อ๋อเมื่อกี้นี้เพิ่งแนะนำว่าสำหรับคุณสุภาพบุรุษแต่ของคุณผู้หญิงก็มี
ใช่ค่ะ <chuckles> มันจะมีของผู้หญิงไหน
อ๋อ นี่ค่ะ
อันนี้เขาเอาแบบเอ่อแม่บ้านใส่ก็ได้ถ้าเป็นแบบนี้
อืมหรือใครนะชอบใส่เสื้อแบบสบายๆหน่อยนะ
ใช่
ก็ซื้อไปใส่ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะมีกางเกงเป็นคู่กันเป็นเซตใช่ไหมคะ หรือว่าขายแยกคะตัวนี้
อ่าขายแยกค่ะตัวละสองร้อยยี่สิบบาท
อ๋อขายแยก อืม ก็ของผู้หญิงนี่มีสีเดียวไหมคะ หรือว่ามีหลายสีเหมือนกัน
อ่าถ้าของผู้หญิงจะมีสีเทา สีขาวแล้วก็สีกากีสีดำนะคะ
สีขาวตรงนู้นนะคะ อ๋อ
มีสี่สี
ของผู้หญิงนี่มีกี่แบบยังไงคะ
อ่าถ้าเป็นผ้าพื้นแบบนี้เลยมีแค่แบบเดียวอะค่ะสีพื้นใช่ค่ะ
อ๋อมีแบบเดียวเนาะ อืม อ่ะ แอบเห็นข้างใน อันนี้สงสัยจะเป็นของคุณผู้ชายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชายมีกี่แบบคะพี่
อ่ามันจะมีสองแบบอะค่ะเป็นคอวีกับคอจีน
คอวีกับคอจีนนี่ก็เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะผ้าฝ้ายเหมือนกัน
อ๋อ ทั้งร้านมีแค่สองแบบนะคะสำหรับคุณผู้ชาย
ใช่ค่ะ
คอวีก็จะเป็นแบบนี้นะ มีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสีสุภาพเนาะ
ใช
อื่ม ถ้าคอจีนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีกี่ไซส์คะพี่
อ่ามันจะมีไซส์ M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล อะค่ะมีสี่ไซส์
อ๋อไซส์ไซส์ S ไม่มี
S ไม่มีค่ะเริ่มต้นที่ไซส์ M
ไซส์ M ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ก็ใหญ่ประมาณนึง อ๋อ แต่ว่าสรีระของคุณผู้ชายก็จะแบบ
ใช่ค่ะ
อ่าใหญ่กว่าผู้หญิงอยู่แล้วเนาะ ก็จะใส่ตัวนี้ก็
ทรงพวกนี้ต้องใส่หลวมๆหน่อยอะค่ะ
อืม เพราะว่า อ๋อ มันเป็นสไตล์หลวมๆ ก็เลยมีตั้งแต่เบอร์
ใช่ค่ะ
M ขึ้นไป แต่มันก็ดูแบบไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
ใส่สบาย
โอเค อ๋อแล้วผ้าฝ้ายนี่มันมีวิธีการรักษาการดูแลยังไงคะพอมีแนะนำบ้างไหมเอ่ย
มันก็ซักมือธรรมดาค่ะ ถ้าอยากถนอมผ้าอย่างนี้
อืมแต่ซักเครื่องก็ได้เนาะแต่อาจจะแบบ
ซักเครื่องใช่ค่ะ
ยับไปหน่อยเพราะว่าผ้าฝ้ายนี้ก็
ผ้าฝ้ายก็ต้องรีดบ้างนะคะ ถ้าเป็นผ้าฝ้าย
ใช่ เนาะแต่มันก็จะใส่สบาย
ผ้าฝ้ายใส่สบายค่ะ
ก็นุ่ม ค่ะ มีสองแบบเนาะอย่างนี้ราคานี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่
อ่า อันนี้จะขายตัวละสองร้อยยี่สิบอะค่ะ แต่ถ้าเอา
สองร้อยยี่สิบ ทั้งสองแบบเลย
ใช่ค่ะ ทั้งเสื้อทั้งเกงตัวละสองร้อยยี่สิบบาท
อ๋อทุกไซส์ด้วยไหมคะ
ทุกไซส์ค่ะ ยกเว้น สองเอ็กซ์
อืม
แอล ถ้า สอง เอ็กซ์ แอล ก็จะแพงกว่า ยี่สิบบาท
สอง เอ็กซ์ แอล นี่ใหญ่ประมาณไหนคะมีมีให้ดูไหม
เอ่อถ้าสองเอ็กซ์ แอล จะอกประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นิ้วอะค่ะตัวนี้
อ๋อประมาณนี้นะ
อันนี้สอง เอ็กซ์ แอล
เดี๋ยวให้เทียบกับตัวพี่ดูนะคะ <laughs> ว่าอ่ะใหญ่แค่ไหนนี่ประมาณนี้นะคะ นี่เนาะอันนี้เป็นคอจีนนะมีสามกระดุมนะคะ
ใช่ค่ะ
กระดุมนี่ถามได้ไหมว่าทำมาจากอะไร
อ่า มันเป็นกระดุมกะลาค่ะ
เป็นกระดุมกะลาเนาะอันนี้ก็แกะได้นะ
แกะได้ค่ะตัวนี้
อืม
อันนี้
สำหรับใครที่เน้นแบบเซ็กซี่หน่อยก็ไม่ต้องติดกระดุมก็ได้เนาะเปิดอกเออก็ดีอีกแบบหนึ่ง
<laughs>
นี่ค่ะมีหลากหลายสีนะด้านข้างก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรแหวกแหวกเนาะ
แหวกข้าง
แหวกข้างสำหรับใครที่แบบเคลื่อนไหวเยอะก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ นี่มีหลากหลายสีนะคะมีให้เลือกเนาะสีเหลืองสีกรมสีแดงนะคะอันนี้สีอะไรคะสี
อ่า อันนี้สีกากีสีกรมแดง
อ๋อสีกากี
สีเทาอะค่ะ
<laughs> อืม
ขาว มันออกแบบขาวครีมครีมอะค่ะแล้วก็ดำน้ำตาล
ค่ะ แล้วอย่างนี้นี่คืออ่าสินค้าที่ร้านมีบริษัทเขาเรียกอะไรโรงงานผลิตเองไหม
อ่าใช่ค่ะ เขามีโรงงานผลิตเอง
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าแบบสำหรับ
สั่งออเดอร์ได้ค่ะ
อืมออเดอร์ตั้งแต่กี่ตัวขึ้นไปคะ
รับตัดออเดอร์ อ่า ประมาณ ห้าสิบ ตัวขึ้นประมาณนั้นนะคะ
ห้าสิบตัวเนาะก็ไซส์ก็เลือกได้เลยรวมไซส์ได้ใช่ไหมคะห้าสิบตัวกี่ไซส์ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าแบบหนูแบบอยากได้แบบของผู้หญิงแต่ไซส์เล็กลงอะไรอย่างเงี้ยมีมีให้ไหมคะ
อ่าถ้าออเดอร์
สั่งได้ไหม
ถ้าออเดอร์ได้ค่ะ ถ้าอยากได้ไซส์ไซส์เล็กๆใช่ค่ะ
อ๋อถ้าออเดอร์ก็ได้กี่ไซส์ก็ได้เนาะ
ใช่
โอเคค่ะแต่แบบนี้คือต้องเป็นแบบตามร้านเนาะ
มันจะมี สองแบบอะค่ะ มีตามร้านเลย
อืมก็คือแบบใครอยากจะเขียนแบบออกแบบมาเองอะเขาไม่ทำให้เนาะก็ต้องเป็นแบบตามนี้เนาะตามที่เขามีอยู่แล้วแต่ว่าไซส์ก็คืออ่ะสั่งเขาได้นะเขาก็รับตัดมีโรงงานผลิตเองนะคะ แล้วอย่างนี้คือถ้าคุณผู้ชมเขาอยู่ต่างประเทศอยู่ไกลๆหน่อยไม่แบบสะดวกเดินทางมาที่นี่นะคะก็เห็นว่า
สั่งส่งไปเมืองนอกได้เหมือนกันใช่ค่ะ
ส่งทั่วประเทศเลยแล้วก็ส่งทั่วโลกด้วยนะคะคุณผู้ชมคะไม่ธรรมดานะคะร้านนี้
ใช่
นี่ค่ะ อ่ะก็มีสองแบบนะคะสำหรับคุณสุภาพบุรุษเนาะเป็นชุดลำลองผ้าฝ้ายใส่สบายนะคะแต่ว่ามีหลากหลายสีเนาะราคาก็ตัวละสองร้อยยี่สิบบาทนะทั้งเสื้อและกางเกงทุกแบบยกเว้นไซส์ สอง เอ็กซ์แอลใช่ไหมที่จะราคาแพงขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันตัวใหญ่นะคะ
สอง เอ็กซ์แอล ถ้าเอาสามตัวขึ้นก็จะได้ตัวละสองร้อยนะคะ
อืมถ้าซื้อเยอะก็ถูกลงมาอีกเนาะ
ใช่ ถ้าเอาเป็นโหลสิบสองตัวก็จะได้ร้อยเก้าสิบบาท
อืม
หอมใช่ไหม
โอเคค่ะเอาเป็นว่าใครที่กำลังสนใจชุดผ้าฝ้ายนะที่แบบใส่สบายเป็นชุดลำลองได้นะก็สามารถติดต่อมาที่ร้านได้นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะว่ามีเบอร์โทรแล้วก็มีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างเพราะที่ร้านนะคะมีช่องทางการติดต่อเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็น WhatsApp Line เว็บไซต์ Facebook เขามีหมดนะคะแล้วก็จัดส่งทั่วโลกทั่วประเทศไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆนะคะที่อนุญาตให้หนูเนาะมาชมสินค้าในร้านแล้วก็ยังใจดีเสียสละเวลาช่วยแนะนำสินค้าภายในร้านให้อีกด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะแวะมาดูสินค้าได้ก่อนเนาะที่ร้านไทยมาลิบูนะคะที่ห้อง เอฟ สองศูนย์สอง นะนอกจากจะได้เสื้อผ้าฝ้ายชุดผ้าฝ้ายราคาถูกคุณภาพดีแบบนี้แล้วยังมีร้านค้าอื่นๆให้ช้อปปิ้งได้อย่างจุใจกันเลยค่ะ นอกนั้นยังไม่พอนะใครที่นำรถยนต์มาค่ะแค่ซื้อของครบแปดร้อยบาทขึ้นไปนะคะรวบรวมใบเสร็จแล้วก็บัตรจอดรถไปสแตมป์ฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งได้เลยค่ะแค่นั้นยังไม่พอนะศูนย์การค้าของเราห่วงใยลูกค้าทุกท่านที่มาช้อปปิ้งนะคะเรามีแจกสเปรย์แอลกอฮอล์ฟรีค่ะคุณผู้ชมเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเลยค่ะแล้วก็ไปรับฟรีได้เลยนะสเปรย์แอลกอฮอล์หนึ่งชิ้นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ